ค่ำคืนนี้จึงเป็นค่ำคืนที่ มีความสุขและมีความยินดี เพราะฉะนั้น ผมเองในนามของโรงเรียนรู้สึกยินดีที่ได้ต้อนรับ พี่น้องทุกท่าน ในโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พวกเรา สะท้อน ถึงความเป็น สุภาพบุรุษเซนต์คาเบรียลของเราและ ความ มีเกียรติในฐานะที่พวกเราเป็นสมาชิกของ สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอ องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดอำนวยพระพรสำหรับกิจกรรมที่มีคุณค่านี้ของเราในค่ำคืนนี้ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการร่วมกันฉลองในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับภารดาดรสุรกิจศรีสลานกุลวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับบนเวทีด้วยค่ะ
ครับ เอาละครับท่านแรกผ่านไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ลำดับต่อไปเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณจุงจิรัตน์นะครับ เหลืองอารามเวชนะครับ ประธานจัดงาน Hall of Fame Night Return of the Saints สองพันยี่สิบห้า ครับ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขออภัยครับ กราบเรียน ท่านภราดาดรสุรกิจ ศรีสรานกุลวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ดรสุมิตร เพชรเพชรราภิรัตน์ นายกสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียล และนายกสมาพันธ์ศิษย์เก่า คณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย คุณจรีรัตน์บุญปก นายกสมาคมผู้ปกครองและครูเซนต์คาเบรียล ศิษย์เก่าผู้ทรงเกียรติ คณะกรรมการจากสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย และพี่น้องน้ำเงินขาวที่รักทุกท่าน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า โรงเรียนเซนต์คาเบรียลของเรา ได้สร้างบุคลากร ซึ่งทรงคุณค่า มีความสามารถในด้านต่างๆมากมาย ผลิตออกสู่สังคมและประเทศชาติ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้สร้างคุณูปการ ที่เป็นประโยชน์ต่อ อย่างมหาศาลให้แก่ประเทศชาติและสังคมไทย และได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเซนต์คาเบรียล อย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นในโอกาสที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลของเรามีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีในปีนี้ หนึ่งร้อยห้า ปีในปีนี้ ทางสมาคมศิษย์เก่าร่วมกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและสมาคมผู้ปกครองและครูเซนต์คาเบรียลจึงได้จัดงาน Hall of Fame Night สองพันยี่สิบห้า Return of the Saints ขึ้นในค่ำคืนนี้ วัตถุประสงค์หลักเพื่อมอบรางวัลเกียรติยศ และเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าทุกท่านเหล่านั้น ซึ่งท่านทั้งหลายได้มารวมกันอยู่ในที่แห่งนี้แล้ว อีกทั้งยังเป็นการให้โอกาสกับศิษย์เก่าทุกรุ่นได้มาพบปะสังสรรค์ สุดท้ายนี้ผมในนามของคณะผู้จัดจัดงาน และผู้ร่วมจัดงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ด้วยดี ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณจุงจิรัตน์เหลืองอารามเวชประธานการจัดงาน Hall of Fame Night Return of the Saints สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรติกล่าวบนเวทีของเราด้วยค่ะพี่แซน
ได้ครับ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ดรสุมิตรนะครับ เพชราภิรัตน์นะครับ นายกสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลนะครับ และประธานในพิธีขึ้นกล่าวเปิดงานในวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
กราบเรียนท่านภราดาดรสุรกิจศรีสการกุลวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์คาเบรียลคณะภราดา คณะครู แล้วก็คุณจุงจิรัตน์เหลืองอลามเวชประธานคณะกรรมการจัดงาน Hall of Fame Return of the Saints สองพันยี่สิบห้า แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนในเครือ ซี จี เอ ทั้งหมดนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ และผู้ได้รับรางวัล Hall of Fame Leaderboard และศิษย์เก่าดีเด่นทุกท่าน รวมถึงพี่น้องศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลทุกท่านนะครับ ที่มารวมตัวกันในค่ำคืนนี้เป็นจำนวนมาก ค่ำคืนนี้เป็นคืนพิเศษนะครับที่พวกเราทุกคนได้กลับมารวมตัวกัน ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยห้าปีของโรงเรียนอันเป็นที่รักของเรา โรงเรียนที่หล่อหลอมให้พวกเราเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ที่เปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรี และยึดมั่นในคติ Labor Omnia Vincit ความภาคเพียรเอาชนะทุกสิ่ง และคืนนี้เนี่ยเราจะมาร่วมกันนะครับเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าผู้เป็นแบบอย่าง ที่รับรางวัลอันทรงเกียรตินะครับ ได้แก่รางวัล Hall of Fame รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น รางวัล เอส จี Leaderboard ซึ่งล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ ถึงพลังของชาวเซนต์คาเบรียลที่ไม่เคยหยุดสร้างสรรค์และพัฒนาสังคม ศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลส่วนใหญ่ก็เป็น ศิษย์เก่าที่มีคุณภาพนะครับ ทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับบ้านเมืองเรา จำนวนมากนะครับ เราเข้าไปอยู่ในทุกภาคส่วนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเรามีในส่วนของเซนต์คาเบรียล Connection นะครับ ซึ่งตัวพวกนี้ก็อยากฝากให้พวกเราทุกคนรักษาตรงส่วนนี้ไว้นะครับ และค่ำคืนนี้ยังเป็นคืนแห่งความผูกพัน ที่เชื่อมโยงเราทุกคนไว้ด้วยกัน ศิษย์เก่าจากหลายรุ่นหลายวงการแต่ล้วนมีสายสัมพันธ์เดียวกัน นั่นคือความเป็นชาวเซนต์คาเบรียลซึ่งมีเลือดน้ำเงินขาวทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนแห่งเกียรติยศและความผูกพันนี้ และในโอกาส อันดีนี้ ผมขอประกาศเปิดงาน Hall of Fame Night Return of the Saints สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับดรสุมิตรเพชราภิรัตน์นะคะนายกสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลและก็เป็นประธานในพิธีกับเราด้วยค่ะเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติกล่าวเปิดงานบนเวทีแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านอยู่ต่อกับเรากันก่อนนะคะเพื่อร่วมทำพิธีเปิดงานของเราในค่ำคืนนี้กับงาน
ได้ครับ
Hall of Fame Night Return to the Saints สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการค่ะพี่แซน
อ่าเราจะเปิดแบบธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องอลังการนิดหนึ่ง
ยิ่งใหญ่มากในการเปิดงานในครั้งนี้ค่ะพี่แซนค่ะ
อ่า ใช่ครับ ก็เดี๋ยวทวนอีกที่หนึ่งวันนี้นะครับค่ำคืนนี้เนี่ยจะมีการประกาศรางวัลหลาย ๆ อย่างเลยเนาะมีทั้ง Hall of Fame นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มี เอส จี Leaderboard
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีศิษย์เก่าดีเด่น
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเมื่อกี้แอบเห็นแล้วดรปิยะได้ด้วยนะอ่าพี่พี่ก้องพี่ก้องปิยะเรา
อ่าโอเค ใช่แล้วค่ะซึ่งณตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะอีกสองท่านเลยค่ะพี่แซน
นะครับอ่ะ เรียนเชิญอีกสองท่านเนาะ ได้ครับเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญท่านแรกนะครับภราดาดรสุรกิจนะครับศรีสลานกุลวงศ์นะครับเรียนเชิญบนเวทีอีกครั้งครับแล้วก็คุณจุงจีรัตน์นะครับเหลืองอลามเวชครับเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ ขึ้นมาร่วมกันทำพิธีเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานในค่ำคืนนี้ค่ะพี่แซนกับงาน Hall of Fame Night Return of the Saints สองพันยี่สิบห้า
ครั บ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทั้ง สาม ท่านนะคะก็จะเอามือวางไว้ตรงปุ่มนะคะแล้วก็จะกดไปพร้อมๆกันโดยที่เราทั้งสองคนค่ะ
ครับ จ้ะ
จะร่วมนับเขาดาวถอยหลังค่ะพี่แซน
ถอยหลัง โอเค
ถ้าพร้อมแล้วพี่แซนให้สัญญาณได้เลยค่ะ
เอาเลยไหมเดี๋ยวช่วยกันนับนะครับเดี๋ยวผมนับจากห้าเนาะ
ค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วผมนับเลยนะฮะห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เย้
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
และนี่แหละค่ะก็คือนะคะ การรอคอยของเรากับการครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีโรงเรียนเซนต์คาเบรียลค่ะ ขอเรียนเชิญทั้งสาม
นะครับเรียกว่า
ท่านนะคะ ถ่ายรูปกับเราก่อนค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับเรียกว่าวันนี้เปิด งานอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โดยผู้ใหญ่ทั้งสามท่านเลยนะครับวันนี้
ใช่แล้วค่ะพี่แซนค่ะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวให้ทางกล้องนะคะ ช่างภาพของเราเก็บภาพความประทับใจตรงนี้บนเวทีกันก่อนได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ วันนี้ก็เรียกบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศเป็นกันเองแหละเหมือนแบบว่าพี่ๆน้องๆนะครับ
แล้วก็ พี่น้องๆมาเจอกัน
กลับมาเจอกันกลับมาตั้งทานข้าวมาพูดคุยกันนะครับรำลึกถึงวันเก่าๆกัน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีแล้วค่ะพี่แซน
ใช่แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง
เออ
อุ๊ยไม่อยากจะนับไม่อยากจะนับอายุพี่แซนเลยอ่ะ
พี่เพิ่งจบไปเองนะ <laughs> ปีสองห้าสองศูนย์อ่ะ
<laughs> นะคะ โอ
ปีสอง้ศูนย์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านของเราด้วยค่ะ
เย้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับทั้งสามท่านนะครับเรียกว่าเก็บภาพแห่งความประทับใจไปแล้วนะครับคืนนี้นะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์เวทีนิดนึงเดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทุกๆท่านร่วมร้องเพลง
ใช่แล้วค่ะ ร่วมร้องเพลง
อ่ะเราเดินไปตรงกลางดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้พี่แซนได้บอกไปแล้วนะคะว่าเด็กเซนต์คาเบรียลทุกคนจะต้องร้องเพลงเซนต์คาเบรียลได้
อืม ใช่ มาเซกระเบียนก็น้ำเงินและขาว
เพราะฉะนั้นพิธี น้ำเงินขาว
จ้ะ
ซึ่งพิธีเปิดงานของเราจะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้ค่ะถ้าทุกท่านนะคะไม่ร่วมร้องเพลงประจำโรงเรียน
อืม ใช่ ใช่ครับอันนี้เนี่ยจะต้องขอความร่วมมือนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะฮะให้ลุกขึ้นยืนนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ อ่า
ขอขัดจังหวะการรับประทานอาหารนิดนึงนะครับเรียนเชิญนะครับเพราะว่าเป็นการรวมพลังนะครับ ชาวน้ำเงินขาวนะครับวันนี้ชื่องานเลย Return of the Saint แล้วก็เป็นการกลับมานะครับคืนสู่เหย้าอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับชาวเซนต์คาเบรียลทุกๆคนเลือดน้ำเงินขาวนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับช่วยลุกขึ้นยืนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะร้องเพลงร่วมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมเลยนะอ่างั้นพร้อมแล้วนะครับ เชิญเลยครับ นำเงินและข้าวคือดาวสาวัน เป็นสิ่งสำคัญของเซนคาเบียน เป็นตาดวงใจธงชัยวิเชียร ให้เรานั้นหวังทำความดี นำเงินและข้าวคือดาวสาวัน เราจะรักกันตลอดชีวิต จะอยู่ที่ไหนภูมิใจชูสี รักสามัคคีบ่มีกังขา เรานักเรียนไทยมีใจไพศาลเริงรื่นชื่นบานประกอบความเพียร รวมสามัคคีเจิดสีโรงเรียนคือเส้นคาเบียนให้คงยืนยาว เราจะกลมเกลียวใจเดียวทำดี ชอบชมสีน้ำเงินและขาวให้โรงเรียนเส้น ดูเด่นดังดาวไว้ชื่อลือชาวเราเส้นคาเบียน ปรบมือให้กับทุกๆคนด้วยครับ
โอ้โห เป็นการรวมพลังเลยค่ะพี่แซน
เป็นไงฮะ อ่าเป็นไงครับ เรียกว่าเป็นการรวมพลังนะครับสำหรับชาวน้ำเงินขาวนะครับ
ค่ะ
ร้องเพลงเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วย โอ้ย พี่สวัสดีครับ
มีการทักทายรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ
<laughs> เออบางคนเราไม่ได้เจอตั้งนานคือ แล้วกลับมานะครับ ก็จะเจอกันในวันนี้นะครับ แล้วก็จะได้พูดคุยกันอัปเดตกัน
ใช่แล้วค่ะ รวมไปถึงต้องขอขอบคุณนะคะ วงดุริยางค์ของเราด้วยนะคะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะพี่แซน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ บนเวทีของเราจะมีการแสดงที่ยิ่งใหญ่มากๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องขอพื้นที่บนเวทีนิดนึง
ก็แต่ไปนิดนะ ให้เขาเซตนิดนึงนะ
นะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวพาพี่แซนลงไปข้างล่างดีกว่า
อ๋อโอเค
นะคะ
แล้วก็อันนี้
นี่
เดี๋ยวเราลองขอบคุณได้นะ ขอบคุณได้
ใช่แล้วค่ะสำหรับการจัดงานดีๆแบบนี้ค่ะพี่แซนค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
จ้ะ
ถ้าค่ะผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะต้องขอขอบคุณกำกิ๊กเพียงด้วยรวมไปถึงค่ะต้องขอขอบคุณชัยรัชการตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุกฮีโน่อันดับหนึ่งของประเทศไทยบริการด้วยหัวใจที่ไม่ธรรมดาค่ะและต้องขอขอบคุณสิงห์ค่ะรวมไปถึง
ครับ อ่า อืม ครับ
Return Rail Living Companion ค่ะ
จ้ะแล้วก็
ซึ่ง ตอนนี้พี่แซน
นิดนึงนิดนึงนิดนึงสุดท้ายขอขอบคุณ Sonic Youth ด้วย
อ่า
บริษัท Sonic Youth หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของรุ่นพี่ผมเองที่น่ารักมากๆนะครับดรก้องปิยะอ่า
ซึ่งวันนี้รับรางวัลด้วย
ใช่จัดงาน organize นี่ต้องบริษัทนี้เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> โอเค
นะเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างแบบนี้ทั้งทีพี่แซนค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ๆศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลกันดีกว่า
จ้ะ อืม อ่ะเดี๋ยวเกิดว่าอยากพูดคุยเนี่ยเป็นเพื่อนพี่ได้ไหม
ได้ได้พาพี่แซนพาน้องไปรู้จักเพื่อนพี่หน่อย
อ่าเดี๋ยวไปนี้ไปนี้ไปนี้นี่นี่นี่ คือคือเพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขาวันนี้เขาได้ศิษย์เก่าดีเด่นด้วยนะครับเป็นเพื่อนเพื่อนรุ่น
อ่าละ
เอสจี
เพื่อน
เจ็ดสิบห้า
เอส จี เจ็ดสิบห้า เพื่อนได้แล้วแล้วเมื่อไหร่พี่แซนจะได้คะ
ใช่ พี่เหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนะมองหาเขาก่อน พี่เอพี่เออรรถวิทย์อยู่ไหนพี่เอ
พี่เอกมีการเรียกด้วย
อ่าอยู่โน่นเดี๋ยวผมลุยผมลุยเข้าไปเลยได้ไหมเนี่ย
หนูรออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้น้องตูนรอตัวนั้น
อ่ะหนูรอรอพี่แซนอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวให้พี่ไปคุยกับพี่เอเอง นะฮะขออนุญาตเรียนเชิญพี่เอนิดนึง พูดถึงความรู้สึกหน่อยนะครับค่ำคืนนี้ ฮะ อ๋อโอเคได้ไปแล้วปีนี้งั้นไม่เป็นไรพูดถึงเพื่อนๆแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้หรือรุ่นพี่ที่ได้ก็ได้นะครับ
ยินดีนะครับ ได้ตอนปี หกสอง นะครับ แต่ว่าปีนี้พี่ๆน้องๆได้กันเยอะหลายท่านมาก แล้วเป็นปีที่คนเยอะมากอบอุ่นมากขอบคุณมากนะครับ นี่ถือว่า รัฐมนตรีเอกนัฏปีนี้ได้ด้วยนะครับรัฐมนตรีครับ
ก็ขอบคุณนะครับ ปีนี้ได้ รับรางวัลในขณะที่เป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ <laughs> ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนที่ได้รับรางวัลปีนี้นะครับ แล้วก็จะพยายามทำดีต่อไปครับ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของเซนต์คาเบรียลครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เราไปเดินใต้ตึกฟามา ไปดูก๊อกน้ำไปดูอะไรเงี้ยทุกคนนึกถึงก๊อกน้ำที่โรงเรียนสมัยก่อนแซนนึกออกว่ากินน้ำแล้วพุ่งขึ้นแต่ละคนมีมุมของแต่ละคนเดี๋ยวลองถามเดี๋ยวมีมุมไหนเด็ดๆที่เขาจำได้บ้าง นะครับ เอาโต๊ะไหนดีโต๊ะไหนดี ไปต่อเลย
โอ้ไหนดีมาพี่เอช่วยเออมาพี่เอมา
เอาผมเป็นจำเป็นไปเลยนะเนี่ย
อ่าได้เลย
เอา
ได้เลยสบาย
พี่สวัสดี
เพราะว่าผมผมเปิดด้วยรุ่นเจ็ดสิบห้าก่อนไง
เออครับ
จริงๆอ่ะรุ่นอื่นได้นะ
พี่สวัสดีครับ
หรือจะหรือจะสัมภาษณ์ทางบูธ
พี่สวัสดีครับ
ทางบูธสิงห์ไหมน้องเสื้อขาวอ่ะเนี่ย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 
แหมพี่แซนไม่ได้เลยนะ
<laughs> ได้ไหม
เอาตามมา
ได้ไหม
พี่พี่สวัสดีครับของพี่รุ่นไหนครับ
อ่า
สี่สิบแปดครับ
อ่า
สวัสดีครับผม เลขประจำตัวหนึ่งสี่สามเจ็ดแปด
อ่าครับ
ครับอยู่ตั้งแต่มหนึ่งถึงมศห้า
อ๋อครับรุ่นไหนนะครับ
เอส จี สี่สิบแปด
สี่สิบแปดโอ้โห โอ้โหนี่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่วันนี้มานี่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 คนนี้
นุ ยังยังหนุ่มเฟี้ยวยังหนุ่มเฟี้ยว นี่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เจริญพรครับ นี่รุ่นใหญ่ก็ต้องรุ่นนี้
อ่ะ
กิจพลอภิรักษ์โยธินครับ ถ้าใครไปเที่ยวที่ผมก็เสือทอรัส นี่รู้จักทั่วประเทศไทย นะครับ
คือไม่มีใครไม่รู้จักพี่แหละเด็กเก้าสิบเนี่ยเขาต้องไปเจอพี่ก่อน
อ๋อขอบคุณครับ แล้วก็ เกิดมาคุ้มมากที่เรียนโรงเรียนนี้ เพราะว่าโรงเรียนติดอยู่ข้างเซ็นฟังชอบมาก
<laughs> พี่เสือ อ้าวขอบคุณครับพี่เสือครับ
ขอให้ทุกคนนะครับอวยพรให้พวกศิษย์เก่าดีเด่นนะครับ ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ถามนิดนึง
สวัสดีครับ ครับผม
เมื่อไหร่ทอรัสจะกลับมาอีกครับพวกผมเก้าสิบรออยู่เนี่ย
ตอนตอนนี้แอบเปิดอยู่แต่แต่ไม่กล้าทำเป็นเทคทำ
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำเป็นเล้าแทน
ที่ไหนที่ไหน
พระรามห้าพระรามห้า
เฮ้ยชื่อว่าอะไร
Top Secret
<laughs> เดี๋ยว Top Secret นี่ความลับหรือชื่อชื่อ
โอ้ต้องเข้าไปแสวงหาเลยแหละ
<laughs> โอ้โหสุดยอดนะพี่เสือทองแล้วอ่ะปรบมือหน่อยครับ
อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เสือครับนี่
นี่ต้องไปไปจอดรถโฟวิงไงไปเที่ยวทอรัส
พวกเราเก้าสิบรู้จัก เออ โฟวิงก็เดี๋ยวนี้เออใช่
อ่า
ลานจอดรถข้างหลังซีฟู้ด
อ่าเพลงสมัยก่อนก็ดุมดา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 ดุมไปเคยได้ยินไหม
ที่จริง นี่ <laughs> เรามาเป็นพิธีกรจะเป็นไงแซนได้ไงวะเนี่ย
อ่าโอเค
อ้าวเอาเราเดินผ่านมาเจอเจอเจอ
เอาโต๊ะไหนดีนะ อ่าพี่แฟงพี่แฟงแนะนำหน่อยพี่แฟงเอาเข้ากล้องหน่อยพี่
พี่แฟรงค์เป็นเพื่อนเอ่อท่านพีรพันธ์นะครับ
ครับ
อันนี้โต๊ะท่านพีรพันธ์นะครับ
ครับ
เอาใครเป็น เอฟ ซี ท่านพีรพันธ์ขอช่วยยกมือหน่อย
เย้
เราจะพังไปด้วยกันนะครับน้ำเงินและขาว
ไหนให้ท่านพีรพันธ์พูดนิดนึงได้ไหมครับ
อ้าว ไหนมาแล้ว